บทความวันนี้ใครอยากได้เงินเดือนขึ้นต้องดูนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ 5 minute improvement Channel ที่จะนำบทความดีๆ ข่าวสารดีๆ มาแชร์ให้คุณได้ชมเพื่อที่จะนำไปปรับใช้ในการพัฒนาตัวเอง หรือปรับใช้ในการพัฒนาธุรกิจของคุณ โดยผม Mr.Tuan Arnupharp Kongmalai ครับ Must know before asking for a raise สิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนที่คุณ จะไปขอเงินเดือนขึ้นนะครับ มีอะไรบ้างเราไปชมกัน ก่อนที่คุณจะไปขอเงินเดือนขึ้น อย่าเดินสุ่ม4สุ่ม5ไปนะครับ ข้อที่ 1 คือคุณต้องเตรียมตัวก่อนครับ เตรียมตัวอะไรบ้าง 1 คือ know your value know your number คุณต้องรู้ว่า value ของคุณ หรือจำนวนรายได้เนี่ย คุณจะต้องขึ้นเท่าไหร่นะครับ ข้อมูลตำแหน่งประสบการณ์ของคุณเนี่ยคุณสามารถหาได้จาก LinkedIn หรือเว็บไซต์หางานอะไรก็แล้วแต่ดูในตลาดนะครับ ดูในตำแหน่งงานของคุณเนี่ยในตลาดเนี่ยเขาให้กันอยู่ที่ไหร่เขาจ้างกันอยู่ที่ไหร่แล้วมาคำนวณกับในองค์กรของคุณว่าณปัจจุบันเนี่ยเบสในตำแหน่งงานของคุณเนี่ยในองค์กรได้อยู่ที่เท่าไหร่
Yes.
แต่อย่าไปถามเพื่อนร่วมงานนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณรู้ number ขึ้นมาแล้วเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาได้เยอะกว่าเราเยอะเลย มันจะทำให้คุณเครียดนะ พอรู้ number แล้วก็มารู้ในหน้าที่การงานของคุณว่าคุณทำอะไรมาบ้างตั้งแต่เริ่มงานนะครับ แล้วก็จนมาถึงปัจจุบันมีงานอะไรบ้างที่คุณได้ทำมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรบ้าง มีอะไรที่ได้เพิ่มขึ้นบ้างไหมตั้งแต่เริ่มงานตอนแรกมาจนถึงณปัจจุบันนะครับ แล้วก็งานที่คุณทำเนี่ยสัดส่วนความประสบความสำเร็จเป็นยังไง อันนี้สำคัญนะ คุณต้องมีนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณไปคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ จัดระเบียบให้เรียบร้อย เขียนความสำเร็จของคุณออกมาเป็นหัวข้อนะครับ เพื่อใช้ในขั้นตอนต่อไปคือการต่อรอง สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องเตรียมอีกข้อหนึ่งก็คือ เตรียมบุคคลอ้างอิงนะครับ ในกรณีที่หากคุณคุยไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่า HR หรือหัวหน้างานอาจจะต้องไปถามคนที่เขาทำงานกับคุณบ่อยๆนะครับ คุณสามารถให้บุคคลอ้างอิงได้เพื่อที่เขาจะได้บอกว่าที่ผ่านมาคุณทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อเตรียมตัวทุกอย่างมาดีแล้ว คราวนี้ถึงเวลาต้องคุยครับ แต่ก่อนจะคุยต้องหาเวลานัดนะครับ schedule a meeting นะครับ หาเวลานัดคุยที่เหมาะสม ถามว่าจะคุยช่วงไหนบ้าง สิ่งที่ควรต้องดูเรื่องที่ 1 คือ ช่วงเวลาปรับเงินเดือนครับในแต่ละบริษัทจะมีช่วงเวลาปรับเงินเดือนไม่เหมือนกัน คุณต้องไปตรวจสอบกับ HR ให้ดีๆนะว่าช่วงเวลาปรับเงินเดือนของบริษัทที่คุณอยู่เนี่ยเขาปรับในช่วงไหนนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าสิ่งที่ณช่วง moment นี้ที่คุณกำลังจะไปคุยเนี่ยมันยาวไป หรือมันพร้อมที่จะเข้าไปคุยแล้ว อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าปรับในช่วงสิงหาคุณไปคุยตั้งแต่มกรามันอาจจะนานไปนะครับ 2 คุยในจังหวะที่คุณมีผลงานเนี่ยมันจะช่วยให้การต่อรองเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับและก่อนที่จะเข้าไปขอนัดนะครับ อย่าลืมดูจังหวะอารมณ์ของหัวหน้าด้วยนะว่าอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีหรืองานเขายุ่งอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็สถานที่ ที่จะนัดคุยผมแนะนำนะควรจะเป็นห้องประชุมนะครับ ไม่ควรจะเป็นร้านอาหารหรือร้านกาแฟ เพราะจะทำให้มันดูผ่อนคลายจนเกินไปนะที่สำคัญเลยการคุยต้องเป็นแบบ face to face นะครับ อย่าส่งอีเมลในการนัดคุยเด็ดขาดมันไม่สุภาพ แล้วก็มันจะโดน ignore ง่ายๆเลยนะครับ สิ่งที่ต้องบอกตอนเข้าไปนัดคุณต้องบอกว่าคุณจะขอคุยเรื่องโอกาสในการเติบโตในที่ทำงานนะครับ เพื่อให้เขารู้ไปในๆว่าคุณกำลังจะขอขึ้นเงินเดือนครับ เมื่อได้เริ่มคุยนะครับ สิ่งที่ควรจะเริ่มก็คือเริ่มที่ด้วยคำพูดเชิงบวกนะครับ start on a positive note บอกเขาว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณสนุกกับงานแค่ไหน แล้วก็คุณได้รับผิดชอบอะไรบ้างเยอะแยะเลยในอย่างนี้เป็นบอกในๆว่าเราจะมาขอเงินเดือนขึ้นนะครับ คุณจึงต้องการพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ ในการตรวจสอบค่าตอบแทนของคุณใหม่นะครับ ถ้าในกรณีที่บริษัทไหนขึ้นเงินเดือนยากๆ คุณควรจะเอาผลประสบความสำเร็จในอดีตมาย้ำกับหัวหน้างานอีกทีนะครับ และที่สำคัญมากๆในระหว่างที่คุณกำลังเจรจาเพื่อขอขึ้นเงินเดือนอยู่นี้นะครับ คุณควรจะเป็นนักการทูตนะครับ เตรียมพร้อมในการแสดงออกและไม่ควรก้าวร้าวนะครับ ที่สำคัญอย่าคุกคามนายจ้างของคุณด้วยการบอกว่าถ้าไม่ขึ้นเงินเดือนให้ ผมจะลาออกแน่นอนอันนี้ อาจจะเป็นผลเสียกับคุณได้นะครับ อย่าบอกนายจ้างของคุณว่าลูกต้องเข้าโรงเรียน แม่ป่วย เงินไม่พอใช้ อย่าเอาปัญหาต่างๆของคุณมาเป็นเหตุผลในการขอขึ้นเงินเดือนครับ คุณควรจะนำความสามารถและประสบการณ์การทำงานของคุณที่ดียิ่งขึ้นมาเป็นเหตุผลในการขอขึ้นเงินเดือนครับและสุดท้ายเมื่อได้คุยแล้วนะครับ สิ่งที่ควรจะทำที่ดีที่สุดคือ be patient ควรจะรอครับ หัวหน้างานคุณอาจจะไม่ใช่คนที่จะตัดสินใจโดยคนเดียวก็อาจจะต้องนำเรื่องขึ้นไปหาบอร์ดบริหารในการพิจารณาเงินเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรจะทำที่ดีที่สุดคือรอและทำงานต่อไปด้วยความเป็นมืออาชีพครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบทความในวันนี้คงเป็นประโยชน์กับสำหรับคนที่อยากจะได้เงินเดือนขึ้นนะครับ ไปลองทบทวนดูแล้วก็หาจังหวะดีๆนะ อย่าลืมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป กับผม Mr.Tuan Arnupharp Kongmalai คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย